Request กันเข้ามาหนักมากนะครับสำหรับคีย์บอร์ด Mechanical ราคาหลักร้อยช่วยหามารีวิวให้ได้ไหมนะครับวันนี้ผมมากับอีกตัวนะครับตามโจทย์นี้เลยนะครับราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นสำหรับคีย์บอร์ด Mechanical วันนี้ผมมากับ EGA K หนึ่งศูนย์สอง อาร์ จี บี Mechanical Gaming Keyboard TKL นะครับเป็นรูปแบบคีย์บอร์ดแบบ TKL แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับตัวนี้ จะเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างจะคุ้มค่าแบบที่ผมบอกไหมลองไปชมกันนะฮะการออกแบบกล่องรอบนี้นะครับมาเป็นสีส้มเลยนะครับสำหรับ EGA ถือว่าแปลกตามากๆพร้อมระบุจุดเด่นชัดเจนเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟที่มีมาให้เป็นรูปแบบ Mini อาร์ จี บี นะครับอีกทั้งคีย์บอร์ดยังเป็นรูปแบบ TKL ด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปชมด้านในว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไงนะครับสเปคของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมรูปแบบ Multimedia Function มีมาให้ถึง สิบสอง Hotkey ด้วยกันนะครับคีย์มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คีย์นะครับสามารถใช้งานได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้ง ซึ่งเยอะมากๆนะครับ Anti Ghosting ตัวนี้นะครับ ยี่สิบห้า คีย์และสามารถ support การใช้งาน Mac โอ เอส และได้ทุก Windows เลยนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ คู่มือการใช้งานพร้อมระบุบอกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ชัดเจนมากๆ และคีย์บอร์ดที่เขามีมาให้เนี่ยพร้อมเสียบใช้งานได้ทันทีเลยนะครับดีไซน์การออกแบบและวัสดุนะครับจะเป็นส่วนที่สำคัญและตัดสินใจได้ดีกว่านี้ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูค่าหน้าค่าตาของเขานะครับว่ารูปแบบ keycap วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของเขาใช้งานยังไงบ้าง ลองไปชมวิธีการใช้งานและหน้าตาของเขากันเลยนะฮะการออกแบบเป็นรูปแบบคีย์บอร์ด Mechanical นะครับมีรูปแบบไฟ mini อาร์ จี บี ซึ่งเรียกได้ว่าราคาถูกมากๆนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้จับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะฮะออกแบบมาเป็นรูปแบบ TKL ขนาดกระทัดรัดมากๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด โดยด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถปรับระดับได้หนึ่งระดับด้วยกันนะครับถนัดแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับสำหรับการปรับระดับตรงนี้นะฮะตัวรูปแบบ Keycap นะครับเป็นแบบทะลุภาษาอังกฤษนะครับแต่สกรีนภาษาไทยใช้ในที่มืดอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ถ้าเช็คความคุ้มค่าแล้วนะครับจากราคาผมว่าตัวนี้คุ้มสุดๆแล้วนะฮะวัสดุเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีแผ่น metal panel ในส่วนของด้านหน้าบวกกับพลาสติก ซึ่งรวมๆแล้วนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ค่อยมีน้ำหนักมากสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย สายเป็นรูปแบบสายถักขนาดกลางนะครับบวกกับพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี สามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลยขาดไม่ได้คือส่วนของสวิตช์นะครับตัวสวิตช์ที่วางขายในท้องตลาดมี สอง แบบด้วยกันนะครับคือ Blue Switch และ Red Switch ซึ่งสวิตช์เป็นของ วาย เอช Switch นะครับสามารถคลิกได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านครั้ง ถือว่าเป็นค่าที่สูงพอสมควรเลยสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ เพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนต่อไปผมจะพาทุกคนไปฟังเสียงกันนะครับว่ารูปแบบเสียงของเขาเนี่ยนะครับจะลักษณะเป็นยังไงจะสะใจเหมือนรุ่นพี่หรือรุ่นอื่นๆของตัว EGA หรือไม่นะครับสำหรับคีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้ลองไปฟังกันนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือส่วนนี้นะครับนั่นก็คือฟังก์ชันมัลติมีเดียและไฟในการควบคุมนะครับ ตรงนี้จะถือว่าคุ้มไหมนะครับในการควบคุมไฟจะสามารถ control รูปแบบ mini อาร์ จี บี อย่างที่ผมบอกเนี่ยควบคุมได้มากขนาดไหนลองไปชมกันนะครับ ฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้มีรูปแบบมัลติมีเดียถึง สิบสอง มัลติมีเดียด้วยกันนะครับโดยการกดไปที่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ลดเสียงเพิ่มเสียงกด play กด pause หรือเครื่องคิดเลขสามารถใช้งานได้ที่ส่วนนี้นะครับและที่สำคัญรูปแบบไฟ mini อาร์ จี บี ที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด สิบสอง โหมดด้วยกันนะครับ โดยการปรับสามารถควบคุมได้ที่ปุ่มไฟข้างฟังก์ชันได้เลย ถือว่าสะดวกในการควบคุมมากๆนะครับ ชอบโหมดไหนก็เลือกโหมดนั้น สำคัญคือปุ่มสำหรับการ Reset Lighting นะครับ กรณีที่เราใช้งานโหมดไฟต่างๆ แล้วเราอยากจะกลับไปใช้คืนค่าปกติ สามารถควบคุมได้ที่ปุ่มฟังก์ชันบวก อี เอส ซี หรือ Escape ได้เลย การเปิดปิดไฟสามารถควบคุมได้ที่ปุ่มฟังก์ชันบวก Scroll Lock นะครับ จะเป็นการเปิดปิดไฟโดยปริยาย ถ้าอยากปิดสามารถควบคุมได้ที่ปุ่มนี้ได้ทันทีนะฮะ ต่อมาจะเป็นการควบคุมความสว่างและควบคุมความเร็วนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันทั้งความเร็วและความสว่างนะฮะ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือฟังก์ชัน Windows Lock นะครับที่มีมาให้ด้วยสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆ เราเกมเมอร์ทุกคนน่าจะถูกใจกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับปุ่มนี้ ราคาขนาดนี้คำว่าคีย์บอร์ด Mechanical เนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับทุกคนใครจะเริ่มต้นใช้คีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้เหมาะมากๆ ลองตัดสินใจดูสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นหาคีย์บอร์ดที่เป็นรูปแบบเกมมิ่งและเป็น Mechanical นะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ ทุกอย่างอยู่ด้านล่างหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นลิงก์สินค้าช่องทางการติดต่อสำหรับ OK to Home ทุกช่องทางเลย สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ